สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามานำเสนอเรื่องการหาอายุทางธรณีวิทยาค่ะ และตารางธรณีกาลค่ะ
การหาอายุทางธรณีวิทยาหมายถึง อายุของแร่ ตะกอน หิน ซากดึกดำบรรพ์ รวมถึงลักษณะโครงสร้างทางธรณีวิทยา และรวมถึงอายุของเหตุการณ์ต่างๆ ทางธรณีวิทยาอีกด้วย โดยอายุทางธรณีวิทยาแบ่งเป็น สอง ประเภทคือ สองจุดหนึ่ง นะคะ อายุเปรียบเทียบ เป็นวิธีทางธรณีวิทยาที่ใช้ในการหาอายุของหิน ไม่สามารถระบุอายุที่ชัดเจนได้ ระบุเพียงว่าชั้นใดเกิดก่อน เกิดหลัง หรือหินกลุ่มใดมีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าหินอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งการหาอายุเปรียบเทียบต้องอาศัยกฎเกี่ยวกับธรณีวิทยาดังนี้ค่ะ การวางซ้อนทับ เจมส์ ฮันตัน ศึกษากระบวนการตะกอนตามชายหาดพบว่าตะกอนที่ตกทับถมก่อนจะถูกทับถมในเวลาต่อมา หลักการนี้นำไปอธิบายเกี่ยวกับการวางตัวของชั้นหินได้ว่า ในลำดับชั้นหินที่ไม่ถูกรบกวนจากกระบวนการต่างๆ ชั้นหินที่วางตัวอยู่ด้านบน กฎความสัมพันธ์ที่ตัดกันกล่าวว่า หากมีหินแทรกตัวตัดขวางชั้นหินที่เป็นหินดั้งเดิม หินที่แทรกเข้ามานั้นต้องมีอายุน้อยกว่าชั้นหินเดิม กฎการเทียบสัมพันธ์ของหินตะกอน อาศัยการวิเคราะห์ความคล้ายคลึงของลักษณะ ตำแหน่ง และการลำดับชั้นหินตะกอนในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งทำได้ดังนี้ หนึ่ง การใช้ลักษณะทางกายภาพจากชั้นหิน เป็นการพิจารณาลักษณะการเฉาะของหินบางชนิด สอง การเทียบเคียงอย่างง่ายจากซากดึกดำบรรพ์ เป็นการตรวจสอบว่าหากพบซากดึกดำบรรพ์ชนิดเดียวกันในชั้นหินใดๆ แม้หินจะอยู่ในบริเวณต่างกัน ชั้นหินนั้นย่อมมีอายุเท่ากันหรือใกล้เคียง กฎการสืบทอดสัตวชาติกล่าวว่า หากซากดึกดำบรรพ์หรือสิ่งมีชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงจากกลุ่มหนึ่งไปยังอีกกลุ่มหนึ่งได้ ลำดับชั้นหินที่ต่อเนื่องกันมีกลุ่มซากดึกดำบรรพ์ที่แตกต่างกัน ทำให้สามารถกำหนดอายุของชั้นหินเหล่านั้นได้ กฎการเป็นเอกภาพ เจมส์ ฮันตัน สังเกตการกัดกร่อนของธารน้ำในหุบเขาและตามชายฝั่งทะเลพบว่าชั้นหินตะกอนเกิดจากการสะสมของวัตถุที่ได้จากการผุพัง และการกัดกร่อนของหินเท่าที่มีอยู่เดิม สรุปได้ว่าการเกิดชั้นหินนั้นสามารถอธิบายได้โดยอาศัยหลักของกระบวนการต่างๆที่กำลังเกิดอยู่ในปัจจุบันค่ะ
อายุสัมบูรณ์ หมายถึง อายุของหินหรือซากดึกดำบรรพ์ที่สามารถบอกเป็นจำนวนปีที่ค่อนข้างแน่นอน การหาอายุสัมบูรณ์ คำนวณจากครึ่งชีวิตของธาตุกัมมันตรังสีที่มีอายุอยู่ในหินหรือซากดึกดำบรรพ์ แล้วทำได้อย่างไร ทำได้โดยการวิเคราะห์และคำนวณจากไอโซโทปของธาตุกัมมันตรังสีที่อยู่ในวัตถุทางธรณี ซึ่งอาจจะต้องอาศัยหลักการครึ่งชีวิตของธาตุ โดยครึ่งชีวิตมีหมายความว่าช่วงเวลาที่ธาตุกัมมันตรังสีสลายตัวเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของปริมาณเดิม แล้วทำได้อย่างไร ธาตุต่างๆบนโลกส่วนใหญ่มีไอโซโทปที่เสถียรและไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นธาตุอื่น แต่ธาตุบางชนิดมีไอโซโทปที่ไม่เสถียรโดยมีการสลายตัวอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเกิดเป็นไอโซโทปที่เสถียร เรียกการสลายตัวลักษณะนี้ว่าการสลายตัวทางกัมมันตรังสี ซึ่งอาจเรียกอะตอมของธาตุที่มีการสลายตัวว่าอะตอมแม่ และเรียกอะตอมที่ได้จากการสลายตัวว่าอะตอมลูก อัตราการสลายตัว การสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีมีค่าคงที่โดยไม่ขึ้นกับการเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมทั้งทางเคมีและทางกายภาพ ดังนั้นอัตราการสลายตัวจึงไม่ถูกควบคุมด้วยกระบวนการทางธรณีค่ะ ตารางธรณีกาล หมายถึง วัตถุทางธรณีแต่ละชนิดล้วนมีอายุต่างกัน การหาอายุสัมบูรณ์ของวัตถุดังกล่าว และนำมาจัดเรียงต่อเนื่องกัน ทำให้เป็นตารางธรณีกาล ซึ่งถือว่าเป็นการจัดลำดับอายุทางธรณี นับตั้งแต่โลกกำเนิดขึ้นเมื่อ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อนจนถึงปัจจุบัน และตารางธรณีกาลฉบับสากลจัดทำขึ้นโดยคณะทำงานการลำดับชั้นหินสากล ซึ่งมีลักษณะเป็นตารางที่ประกอบด้วยชื่อบรมยุค มหายุค ยุค สมัย อายุ และรุ่นตามลำดับ พร้อมทั้งมีตัวเลขแสดงอายุของเส้นแบ่งแต่ละช่วงเวลาในหน่วยล้านปี ตารางธรณีกาลมีกี่บรมยุค ตารางธรณีกาลในปัจจุบันแบ่งออกเป็นสี่บรมยุคดังนี้ หนึ่ง บรมยุคอาร์เดียน สอง บรมยุคอาร์เคียน สาม บรมยุคโพรเทอโรโซอิก สี่ บรมยุคฟาเนอโรโซอิก หนึ่ง บรมยุคฮาเดียน สี่พันหกร้อยถึงสามพันแปดร้อย ล้านปี โดยในช่วงแรกโลกมีอุณหภูมิสูงมาก ต่อมาผิวนอกเริ่มเย็นตัว ภูเขาไฟปะทุจำนวนมาก บรรยากาศปกคลุมด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สอง บรมยุคอาร์เคียน สี่พันถึงสองพันห้าร้อย ล้านปีก่อน พื้นผิวโลกมีอุณหภูมิสูงมาก เต็มไปด้วยภูเขาไฟและอาร์ซาราบรรยากาศประกอบด้วยแก๊สพิษ เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน ซัลเฟอร์ มีเทน แอมโมเนีย ไม่มีแก๊สออกซิเจน จึงพบสิ่งมีชีวิตจำพวกที่ไม่อาศัยออกซิเจนในการดำรงชีวิต ได้แก่ โพรแคริโอต พวกสโตไมโตไลต์ ซึ่งสร้างคลอโรฟิลล์แล้วกลึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาสร้างอาหาร ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง สาม บรมยุคโพรเทอโรโซอิก สองพันห้าร้อยถึงห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านปีก่อน โลกเย็นตัวลงจนมียุคน้ำแข็งเกิดขึ้น เปลือกโลกมีการผุพังและสึกกร่อน จนเกิดตะกอนทำให้ชายฝั่งตื้นเขิน สโตมาโตไลต์แพร่พันธุ์จนมีความหลากหลายมาก แล้วลดจำนวนลงเมื่อประมาณเจ็ดพันล้านปีก่อน เริ่มมีสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวพวกสาหร่าย ซึ่งเป็นพวกยูแคริโอต สี่ บรมยุคฟาเนอโรโซอิก เป็นมหายุคทางธรณีวิทยาในปัจจุบันทางธรณีกาล และเป็นหนึ่งในระหว่างสัตว์มีชีวิตมีอยู่มากมาย โดยปกคลุมตั้งแต่ประมาณห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านปีก่อน และย้อนกลับไปในระยะเวลาเมื่อสัตว์เปลือกแข็งที่มีความหลากหลายปรากฏตัวครั้งแรก โดยชื่อนี้มาจากคำกรีกโบราณ
ที่มาของมหายุคต่าง ๆ ได้มาจากนักธรณีวิทยาได้จัดบรมยุคอาร์เคียนและบรมยุคโพรเทอโรโซอิกไว้ด้วยกัน เรียกว่าพรีแคมเบรียน แบ่งย่อยออกเป็นสามมหายุคดังนี้ค่ะ
การแบ่งยุคภายในมหายุคพาเลโอโซอิกนะคะ แบ่งได้เป็น หก ยุคค่ะ ก็คือ หนึ่ง ยุคแคมเบรียน เรียกว่าแคมเบรียนเพราะมีการระเบิดของสิ่งมีชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะ สิ่งมีชีวิตที่สำคัญเช่นไทโลไบต์และแบรคิโอพอด สิ่งมีชีวิตยังอาศัยอยู่ในทะเลเป็นหลักค่ะ ยุคที่สองนะคะ ยุคออร์โดวิเชียน มีสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มแรกคือปลาขากรรไกร มีพืชบกเริ่มแรกคือมอสและไลเคนค่ะ สิ้นสุดยุคด้วยการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่จากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศค่ะ ยุคที่สามนะคะก็คือยุคซิลูเรียน มีปลากระดูกแข็งเกิดขึ้นค่ะ พืชบกพัฒนาโครงสร้างและแข็งแรงขึ้น สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเช่นแมงป่องทะเลก็ได้มีบทบาทสำคัญในยุคนี้ค่ะ สี่นะคะ ยุคดีโวเนียน เรียกว่ายุคแห่งปลาเพราะว่ามีปลาหลากหลายสายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกลุ่มแรกที่เกิดขึ้นเช่นต้นตระกูลของกบและซาลาแมนเดอร์ ป่าแรกของโลกก็ได้ก่อตัวขึ้นในยุคนี้ ที่ห้านะคะ ยุคคาร์บอนิฟอรัสค่ะ เป็นยุคที่มีป่าดงดิบขนาดใหญ่ทำให้เกิดถ่านหินในปัจจุบัน แมลงขนาดใหญ่เช่นแมลงปอยักษ์และแมลงปอขนาดใหญ่ สัตว์เลื้อยคลานกลุ่มแรกก็ได้เกิดขึ้นในยุคนี้เช่นเดียวกันค่ะหกนะคะ ยุคเพอร์เมียน เริ่มมีสัตว์เลื้อยคลานคลองบกมากขึ้น เช่นต้นตระกูลของไดโนเสาร์ ทวีปทั้งหมดรวมตัวกันเป็นแผ่นเดียวเรียกว่าแพนเจีย สิ้นสุดมหายุคด้วยการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุด ทำให้สิ่งมีชีวิต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทะเลและ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บนบกสูญพันธุ์ค่ะ
มหายุคมิโซโซอิกหรือมหายุคมัชฌิมชีวิน อยู่ในช่วงเวลาประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบหก ล้านปีก่อน แบ่งแยกออกเป็น สาม ยุคดังนี้ หนึ่ง ยุคโทรแอสซิก ยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบเจ็ดถึงสองร้อยหนึ่ง ล้านปีก่อน หินที่พบส่วนใหญ่เป็นพวกหินสีแดงและหินเกลือที่เกิดขึ้นในสภาวะที่มีความร้อนและแห้งแล้ง หินปูนและหินดินดานที่เกิดขึ้นในทะเลน้ำตื้นและน้ำอุ่นที่เรียกว่าเอเทเรีย แมลงป่องและแมลงต่างๆ ส่วนสัตว์มีกระดูกสันหลัง พบพวกปลามีปอด สัตว์เลื้อยคลาน มีทั้งชนิดและจำนวนเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังพบเต่าและจระเข้ในช่วงปลายยุค พบไดโนเสาร์จำนวนมากในทะเลส่วนเซฟาโลพอดเป็นพวกเซราไททีสจำนวนมาก สัตว์มีขาเป็นปล้อง มีลักษณะคล้ายกุ้ง สัตว์มีกระดูกสันหลัง พบพวกต้นตระกูลปลากระดูกแข็ง รวมทั้งปลาที่บินได้จำนวนมาก แต่มีฉลามฉลามน้อยลง และเริ่มพบสัตว์เลื้อยคลานที่กินเนื้อและมีรูปร่างคล้ายปลา ยุคจูราสสิก สองร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีก่อน หินที่พบเป็นพวกหินปูนเม็ดไข่ปลา หินดินดาน และหินทราย บนบกพบพืชหลายชนิด เช่น สน เฟิร์น ปรง แปะก๊วย ซึ่งยุคนี้อาจเรียกได้ว่าเป็นยุคของปรง ส่วนพืชดอกที่แท้จริงยังไม่ปรากฏ ยุคครีเทเชียส หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หกสิบหก ล้านปีก่อน หินที่พบส่วนใหญ่เป็นพวกหินซอที่ประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต จากชิ้นส่วนของสาหร่ายคอกโทริสปนอยู่กับเศษเปลือกหอยและฟิลซูรินิต บนบกยังพบพวกพืชพวกสน เฟิร์น และปรง ส่วนในช่วงกลางยุคเริ่มมีพืชดอก และปลายยุคพบพืชทั่วไปที่พบในปัจจุบัน สัตว์ที่พบส่วนใหญ่เป็นพวกไดโนเสาร์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ส่วนแอมโมนอยด์พบน้อยลงและสูญพันธุ์ไปในช่วงปลายยุค ในทะเลพบสาหร่ายทะเลเนื้อปู และปะการังหกเหลี่ยมอยู่มาก หอยตะเกียงที่พบมากมีสองพวกได้แก่ทิเรบาทูริสหรือพวกที่มีฝาเรียบ และคิงโคเนสติสหรือพวกที่มีฝาเป็นซี่ นอกจากนี้ยังพบปูเป็นครั้งแรก และพบครัสเตเชียนที่มีลักษณะคล้ายกุ้ง สัตว์มีกระดูกสันหลังส่วนใหญ่เป็นพวกสัตว์เลื้อยคลาน เช่น อิกทิโอซอร์ และเพนซิโอซอร์ ส่วนปลาที่พบมากได้แก่ปลากระดูกแข็งโบราณ ฉลามและปลากระเบน สาม มหายุคซีโนโซอิก หรือมหายุคนวชีวิน อยู่ในช่วงเวลาประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อนจนถึงปัจจุบัน เป็นมหายุคที่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และไม้ดอกเจริญมาก แบ่งออกเป็นสามยุคดังนี้ ยุคพาลีโอจีน หกสิบหกถึงยี่สิบสาม ล้านปีก่อน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เริ่มมีพัฒนาการจากที่มีขนาดเล็กไปเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ หลากหลายสายพันธุ์ ส่วนมากนกมีวิวัฒนาการสู่รูปแบบในปัจจุบัน ซึ่งยุคนี้แบ่งออกเป็นสามสมัยดังนี้ สมัยพาลีโอซีน หกสิบหกถึงห้าสิบหก ล้านปีก่อน สมัยอีโอซีน ห้าสิบหกถึงสามสิบสาม ล้านปีก่อน พบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีรก สมัยโอลิโกซีน สามสิบสามถึงยี่สิบสาม ล้านปีก่อน มีป่าผลัดใบ พบสัตว์มีกระดูกสันหลัง เช่น ฉลาม ปลากระดูกแข็ง สัตว์เลื้อยคลาน เช่น จระเข้และเต่า ยุคนีโอจีน ยี่สิบสามถึงสองจุดห้า ล้านปีก่อน พบสัตว์มีชีวิตที่มีขนาดใหญ่และมีลักษณะที่ซับซ้อนมากขึ้น เริ่มพบแอปที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ โดยพบในแอฟริกากลางและยุโรป สมัยไมโอซีน ยี่สิบสามถึงห้า ล้านปีก่อน พบพืชจำพวกหญ้าทนแล้ง สัตว์ที่พบเช่น หมี กวาง บีเวอร์ สมัยไพลโอซีน ห้าถึงสองจุดห้า ล้านปีก่อน พบสัตว์เลื้อยคลานที่สำคัญคือจระเข้น้ำเค็ม เนื่องจากอากาศเริ่มเย็นลง จึงมีพืชสำคัญคือสนและหญ้า นอกจากนั้นยังมีหอยฝาเดียว ปะการังและหอยนางรม ควอเทอร์นารี สองจุดห้า ล้านปีก่อนจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์สำคัญของยุคนี้คือวิวัฒนาการของโฮโมนิด สมัยไพลสโตซีน สองจุดห้า ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล้านปีก่อน มีธารน้ำแข็งจำนวนมาก จึงเรียกว่ายุคน้ำแข็ง พบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สำคัญคือแมมมอส มาสโตดอน และมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล สมัยโฮโลซีน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล้านปีก่อน จนถึงปัจจุบัน เป็นช่วงที่มนุษย์มีการบันทึกข้อมูลในประวัติศาสตร์ จนมาถึงช่วงที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม ศตวรรษที่ สิบแปด ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ